สวัสดีจ้า อีกรอบหนึ่ง นี่ยายจะพามาเก็บ อันนี้คือบวบงูนะคะ เดี๋ยวยายจะพามาดูใกล้ๆ บวบงูอันนี้เอ่อเอาไปอ่อม นี่ค่ะ ยายจะบุกยายจะปลูกบวบงู บวบงูกับบวบเอ่อ บวบหอม อันนี้บวบหอม เก็บไปเลย เอ้าบังหน้า อันนี้คือบวบหอม นะคะ อันนี้คือบวบงู บวบงูยายมาปลูกไว้ที่จริงพันยาวยาว ยาวมากเลย แต่พอเรามาปลูกในสวนเราขอพันธุ์เกษตรเข้ามา เอ่อที่ทำงานเก่าคุณตานี่ ไปขอเขา กลายเป็น นี่ค่ะ นี่คือบวบงู อันนี้บวบหอม บวบหอมเอาไปแกงเลียง อันนี้บวบหอม อันนี้บวบงู เดี๋ยวพาเข้ามา เก็บ ถั่วพูก็มีนะคะ สวนนี้นี่ สวนนี้ก็มีถั่วพู คือยายจะเอามาปลูกแซมไว้หมด ทุกอย่างแหละ เขาจะได้เกิด นี่นี่นี่บวบ นี่ค่ะ บวบงู อ้าวแล้วก็ไม่เอาลงในตะกร้า โอ้ยยาย นี่ค่ะ พอได้เก็บกินมีทุกอย่าง นี่คือบวบ ขับรถจอดไว้ที่ถนนแล้วก็เดิน นี่ผักปังเขาก็เลื้อยขึ้นมานะคะ นี่ยอดผักปัง เนี่ยยอดผักปังเลื้อยขึ้นมาถึงต้นกล้วย เราก็เก็บซะเลยนะคะ นี่ถั่วพู ถั่วพูอยู่ด้านนี้ยังออกดอก ออกดอกนี่ ดอก ดอก ดอกเยอะเลย เนี่ยผักปังก็มีนะฮะ นั่นรถยายจอดอยู่นั่น สวนนี้อยู่ติดกับบ้านค่ะ สวนนี้ สวนครัวน้อย ความสุข ความสุขเล็กๆน้อยๆ มาสวนทีก็เก็บนู่นเก็บนี่ เอามะเขือไปด้วย เหลือนิด เก็บมะเขือม่วงไป จิ้มกับน้ำพริกสักหน่อยหนึ่งนี่ค่ะมะเขือม่วง มะเขือม่วง มาแล้วก็เก็บให้ครบ มีอย่างละต้นสองต้นแต่ก็ได้กิน นี่ค่ะ แล้วก็นี่มะละกอนะคะ มาสวนไม่ต้องไปซื้ออะไรเลยมะละกอพริกมะเขือเทศ นี่มะเขือเทศกำลังจะออก นี่ค่ะ นี่มะเขือเทศออกลูกแล้ว มะเขือเทศเปรี้ยวมะเขือพวงขอบคุณนะคะที่รับชมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ